สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วจ้า หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคะตอนนี้หลังปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็กบก็แต่งตัวเพื่อจะไปงานแต่งของน้องสาวนะคะ แต่ก่อนที่จะไปนี่ก็มีเวลาอีกเยอะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเราก็จะมาพูดคุยกันก่อนนะคะ เห็นมีเพื่อนๆถามมานะคะใน คอมเมนต์แล้วก็ข้อความต่างๆเข้ามานะคะเดี๋ยววันนี้เรามาถามตอบกัน นะคะว่าจะคุยอะไรกันบ้างนะคะทำอะไรที่ไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามารู้เรื่องราวของกบกันนะคะ จ้ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชื่อจริงค่ะ ชื่อว่า ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพัฒน์วิชัยจริงๆนามสกุลเก่าก็ชื่อว่านามสกุลกำมังภัยนะคะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเอกสารยุ่งยากมากเลยเพราะตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะคะ ชื่อเล่นชื่อกบ นะคะอายุ เอ๊ะจะบอกดีไหม <laughs> อายุบอกดีไหมเนี่ย50 กว่า50 กว่า <laughs> ไปคิดเอาแล้วกันนะคะไปถ่ายเอาแล้วกัน <laughs> ทำงานที่ไหน ทำงานที่ประเทศ รัสเซีย เมืองมอสโกนะคะอยู่ในเมืองมอสโกประเทศรัสเซียนะคะกบทำงานสปา ก็ทำงานนวดอะค่ะ therapist นะทำงานนวดก็มีนวดอโรมามีนวด oil มีนวด ไทยนะคะมีนวดเท้ามีนวด ประคบมีหินร้อนแล้วก็มี สปาหน้านะคะสปาตัวนะคะแล้วก็มี อะไรอีกอะ slim นะคะ โฟร์แฮนด์นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่อง เรือนร่างหน้าตาต่างๆความสวยความงามเพราะว่าคนรัสเซีย ไม่ค่อยได้อาบน้ำนานๆก็จะอาบน้ำเพราะเป็นเมืองหนาวนะคะก็จะมาทำความสะอาดหรือว่ามาผ่อนคลายในการนวดตัวในผ่อนคลายในการนวดเพราะว่าการนวดไทยตอนนี้นวดไทยเราดังไกลถึงทั่วโลกนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียวตอนนี้เราได้รับเป็นมรดกโลกแล้วด้วยเกี่ยวกับเรื่องนวดไทยเพราะนั้นจงภูมิใจเถอะค่ะว่างานนวดก็ เป็นงานที่ดีและงานนวดเนี่ย กบบอกเลยว่ากบภูมิใจมากๆที่ได้มาทำงานนวดเพราะเมื่อก่อนกบก็เป็นครูนะคะทำงาน อาชีพคุณครูสอนหนังสือนะสอนรำสอนนาฏศิลป์สอนดนตรีอยู่ แล้วก็ลาออกมาทำเกี่ยวกับ ธุรกิจต่างๆนะคะแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จนั่นแหละแล้วก็มาเดินทางมาทำงานเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียนนวดแผน โบราณนะคะ ได้ ใบประกาศนียบัตรมา แล้วเราก็ไปสมัคร ที่มีทำงานต่างประเทศก็ได้มาที่มอสโก Russia นะคะ ก็ตอนนี้อยู่มาประมาณ8 ปี 9 ปีแล้วค่ะทำงานที่ มอสโกบอกได้เลยว่าจากที่ตัวเองเป็นหนี้เยอะแยะมากมายสามารถที่จะใช้ได้เงินเดือนของเราเนี่ยไปปลดหนี้ได้นะคะก็ภูมิใจในอาชีพของตัวเองมากๆเลยนะคะที่เรามีอาชีพนี้เราถึงได้มีรายได้มีเงินไปจุนเจือครอบครัวมีเงินไปช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ ส่งลูกเรียนหนังสือบอกได้เลยว่าต้องขอบคุณมากๆขอบคุณคนที่พามาขอบคุณที่คนที่แนะนำกบนะคะให้มาทำงานที่มอสโกทำงานที่ Russia ขอบคุณบอสด้วยนะคะที่ ได้ รับกบได้มาทำงานที่ประเทศ Russia จนทุกวันนี้ก็ปลดหนี้ได้หมดเลยนะคะดีมากๆบอกเลยว่าแบบตอนนี้ก็ ทำงานได้แบบ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบบท้อค่ะเพราะว่าเราหมดหนี้หมดสิน นะคะ ที่ชิ้นใหญ่ๆมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆอะไรก็ยังมีอยู่นะคะก็ใช้ทยอยใช้ไปเรื่อยๆนะคะเป็นหนี้เราทยอยใช้เป็นหนี้เราตกลงกับเขาเดี๋ยวเราก็ใช้หมดค่ะ ทำงานมา9 ปีถามว่าเก่งภาษาไหม ก็ไม่เก่งเลยค่ะรู้แค่งูปลายิ่งภาษาอังกฤษก็งูปลาเหมือนกันส่วนมากก็จะใช้เขาเรียกอะไรที่เราใช้ในการ สื่อสารเกี่ยวกับการทำงานเท่านั้นเองส่วนข้างนอกก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะคะ ซื้อข้าวซื้อของก็นิดๆหน่อยๆเพราะไม่ค่อยได้ใช้อะไรแต่กลับมาบ้านปุ๊บเราก็เจอเพื่อนๆพักอยู่ที่บ้านเราก็คุยกันเพื่อนๆที่บ้าน กลับมาบ้านก็คุยกันเป็นภาษาไทยนะคะไปทำงานก็ใช้แค่พื้นฐานในการทำงานกี่ชั่วโมงฟังรู้เรื่องนะคะภาษาอังกฤษ กบก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งภาษา Russia แต่ที่สำคัญเลยกบใช้ Google แปลภาษาด้วยนะเวลา สื่อสารหรืออะไรต่างๆ ก็ช่วยเราได้เยอะ งานในมอสโกเหรอคะ เป็นงานมีงานนวดมีงานกุ๊ก นะคะที่ทำงานอยู่ที่นี่นะก็มีงานข้าราชการทำงาน ของสถานทูตนะแล้วก็มีนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่แล้วก็มี ที่มานี่ที่ทำงานที่นี่ก็จะเห็นที่เห็นมีอยู่นะคะก็จะมีกุ๊กแล้วก็มี นวด เนี่ยหาเยอะ นวดนี่หมายถึงว่านวดแผนไทย นะคะแผนโบราณ มีสปามีนวดไทยนวดเท้านะคะอโรมา สครับนะคะ oil massage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ face หน้านะนวดหน้าต่างๆนะคะ ก็ งานที่นี่ก็มีทำงานทั้งหมด 12 ชั่วโมง กบเข้างาน5 โมง แล้วก็ไปจบ5 ทุ่มนะคะ สแปร์งาน 12 ชั่วโมง แต่ว่าทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน ไม่ถึงหรอกค่ะ ที่ทำงานกบก็ไม่ถึงหรอกค่ะ กบทำงานบางวันก็ 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนะคะ กบก็มาแบบ ถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมแรงงานนะคะมา แล้วก็มาทำงานที่ โรงแรม แห่งหนึ่งไม่บอกเลยค่ะว่าที่ไหน <laughs> มากบทำงานโรงแรม ก็ทำงานที่โรงแรมมาตลอดนะ มีทำงานซาลอนที่นี่มันจะมี โรงแรมแล้วก็มีซาลอน มีร้านทำผม มีซาลอนแบบ เต็มรูปแบบเขามีฮัมมัมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ร้านก็จะเป็นลักษณะว่าแค่ คนที่มาพักที่โรงแรมแล้วก็มาลงมานวดผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีขัดผิวบ้าง มีนวดเท้าบ้าง แค่นี้เอง จ้ะ ทำไมพี่มีความสุขจังหรอ ทำไมพี่กบมีความสุขจัง ก็ ทำตัวให้เบิกบานแจ่มใส คือถึงแม้ว่าเราจะมีหนี้สิน ถึงแม้ว่าเราจะมีทุกข์แค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชื่อสิเวลาจะเป็นเครื่องที่แบบว่าเยียวยาจิตใจของเรา ไม่ว่าคนที่มาทำงานที่เนี่ยบางคนก็เลิกกับแฟน บางคนก็อกหัก บางคนก็มีหนี้ บางคนก็มีปัญหาครอบครัว บางคนก็ จิปาถะเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่ถามว่าถ้าเราทำใจให้มีความสุข เราก็มีความสุข ยิ้มรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ขอให้เพื่อนรู้เลยว่า สองมือเราเนี่ย ทำงาน จิตใจเรา มีความสุข ยิ้มกับทุกๆสิ่ง คิดบวก คิดดี แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องคนอื่น ไม่นินทาว่าร้ายใส่ร้ายใส่ไฟเรื่องคนอื่น แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ ทำตัวเองให้มีความสุข ไปเที่ยวหาโอกาสมาถึงต่างประเทศนะคะ ทุกเพื่อนๆไปเที่ยวเลยค่ะ มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายในมอสโก เที่ยวในที่ต่างๆเลย หาความสุขให้กับตัวเอง วันหยุดเนี่ย อย่าจับเจ้าอยู่บ้าน เงินก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งกลับบ้าน อีกส่วนหนึ่งเราก็ไว้ใช้ทิปอะไรที่เราได้มาแล้วก็ใส่กระปุกเก็บไว้เอาไว้ใช้ได้ มันก็มีความสุข คิดบวกมันก็มีความสุขแล้วค่ะ ทุกวันนี้ก็ บอกชื่นชมตัวเองทุกวัน มีความสุขทุกวัน ยิ้มทุกวัน แล้วตัวเองก็จะมีความสุข ลองทำดูดีคะ รับรองได้ว่ามีความสุขจริงๆนะคะ จ้ะ ทำไมถึงได้มาทำ YouTube เหรอคะ อยากจะเก็บ สิ่งสวยงามที่เราชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยว เนี่ยเก็บเอาไว้ดูนะคะว่าเราตรงนี้เราเคยไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยมันยังอยู่ใน YouTube เราก็ได้เก็บไว้ดูด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ย ความตั้งใจของกบเลยด้วยก็คือว่าน้องๆที่เข้ามาเนี่ย มาทำงานใหม่หรือนักศึกษาใหม่ หรือคนที่มาแบบใหม่ๆครอบครัวแต่งงานมาใหม่ๆเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเส้นทางไปยังไงยังไม่รู้ว่ามอสโกเป็นยังไงยังไม่รู้สถานที่เที่ยวไปตรงไหนกบก็เลยทำ YouTube เนี้ยขึ้นมาเผื่อว่าจะแบ่งปันให้แบบว่าที่กบตัวเองเนี่ยรู้แล้วก็ แบ่งปันให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้คือว่าจะได้เดินทางได้แล้วก็ไปเที่ยวได้ไปเผื่อจะถูกใจกับเพื่อนๆได้บ้างอะไรเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะก็หวังว่าYouTube ที่กบทำก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาดูได้เข้ามาชมและตัวกบเองก็ได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยเอาให้ลูกให้หลานได้ดูด้วย <laughs> นะคะเผื่อไม่รู้ว่าอนาคตอายุเยอะขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกบก็จะได้ มีวิดีโอเนี้ยเอาไว้ชื่นชมไว้ดูว่าเราเคยมามอสโกนะได้มาเที่ยวที่มอสโกได้มาทำงานที่มอสโกด้วย เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วปกตินะคะ อยากทำ YouTube แนะนำอะไรได้บ้างเหรอคะ ไม่ยากเลยค่ะตอนนี้นะคะการทำ YouTube เนี่ย ในวิดีโอที่กบดูเนี่ยของคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคุณเสกสรรปั้น YouTube นะกบก็ดูจากของคุณเสกสรรปั้น YouTube ดูวิดีโอ เขามีขั้นตอนในการสอนตั้งแต่ขั้นตอนในการสมัคร นะคะตั้งแต่ขั้นตอนในการสมัครขั้นตอนในการสอน แล้วที่สำคัญ ทุกอย่างนะเขาจะบอกไว้หมดเลย นะมีบอกไว้หมดเลยว่าแต่ละวิดีโอแต่ละคลิปแต่ละคลิปของคุณเสกสรรปั้น YouTube เนี่ยบอกไว้หมดเลยว่าทำอะไรบ้างนะคะ ใช้โปรแกรมอะไรนะคะทำจากมือถือได้ไหมทำได้ค่ะกบก็ทำจากมือถือมีมือถือเครื่องเดียวนี่แหละค่ะ นะคะเคยคิดจะทำนานแล้วนะคะการทำ YouTube ตั้ง2 ปีที่แล้วตอนนี้คิดว่าตัวเองไม่พร้อมแต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ดูวิดีโอของคุณเสกสรรปั้น YouTube ได้เผยแพร่ในการสอนเนี่ยกบก็เลย มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้ก็เลยลงมือทำเลยเก็บตั้งแต่ปีนี้เลยตั้งแต่ต้นเดือนรู้สึกจะเป็นเดือน กุมภามีนาหรือไงเนี่ยค่ะเริ่มทำนะคะ ไม่สายค่ะทำไปเถอะทำสิ่งที่เรารักทำสิ่งที่เราชอบโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสามารถทำได้จ้ะเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนู่นนี่นั่นมาแต่ตอนนี้กบก็ไม่ได้มีอะไรกล้องก็ไม่มีค่ะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจริงๆ นะคะลงมือทำเท่านั้นเนี่ยค่ะอย่างที่ คุณ เสกสรรบอกว่าลงมือเฮ็ดเนี่ยต้องลงมือทำนะคะ กบก็มีคนติดตาม นิดหน่อยพอสมควร100กว่า200กว่าแต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะเพราะว่า ก็กะว่าตัวเองเก็บเอาไว้ดูแล้วก็เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ ชม YouTube แล้วก็มีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเดินทางของมอสโกเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆที่ไม่รู้ในมอสโกน้องที่มาใหม่ๆแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมากมายว่าจะต้องได้เงินเยอะแยะมากมายอะไรยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะทำไปเรื่อยๆอยากจะเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆเท่านั้นเอง แล้วก็เก็บไว้ดูด้วย จ้ะ มีอะไรเตือนบ้างให้กับน้องๆที่มาใหม่อ๋อ ได้ ก็ขอน้องๆอ่ะได้ มีความตั้งใจในการทำงานนะคะรักในอาชีพของตัวเองภูมิใจในอาชีพของตัวเอง นะคะ ทำงานแบบเต็มที่ ในการทำงาน นะคะรักในการทำงานมีความสุขในการทำงานนะคะรับรองได้ว่า เรามีเงินเพื่อจะเก็บไปใช้หนี้ได้แน่นอนรับรองได้นะเพราะกบผ่านตรงนั้นมาแล้วจุดนั้นมาแล้วนะคะสามารถที่จะผ่อนหนี้ผ่อนสินลูกเรียนจบนะ รถส่งหมด เต็มที่ในการทำงานมีความสุขกับมันสองมือเราสร้างขึ้นมาเราก็ต้องสามารถที่จะ ใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ผ่อนลูกผ่อนรถผ่อน ค่าเทอมลูกได้ใช้เงินพ่อแม่ได้มีความสุขอย่างสุขสบาย ถึงแม้ว่าเงินเดือนมันจะเป็นเงินเดือนที่ ไม่เท่าไหร่แต่เราก็สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้นะคะขอให้น้องๆที่มาใหม่เนี่ย สู้ๆนะคะอดทนกับมันนะคะ ไม่ใช่มาแล้วก็เขาเรียกว่าทำได้วันสองวันท้อไม่ไหวทำไม่ได้ไม่ได้อย่างที่คิดหนีอะไรอย่างเงี้ยก็มีความคิดว่า เวลาคุณมาคุณอยากมาทำคุณก็ต้องใจทำงานให้มันเต็มที่เจ้านายเขาอะเสียค่าต่างๆค่าเอกสารค่าเดินเรื่องต่างๆมาให้กับคุณ พี่ที่เขาพาคุณมาเนี่ยเขาแนะนำคุณมาเนี่ยเขาต้องเดือดร้อนเจ้านายก็ต้องเดือดร้อนเพราะว่า เขาต้องใช้จ่ายต่างๆในการพาคุณมาค่าตั๋วเครื่องบินค่าเอกสารต่างๆไม่รู้กี่แสนกี่พัน คุณจะรู้หรือไม่เวลาที่คุณมาแล้วคุณไม่สามารถทำงานได้แล้วคุณก็หนี ตัวเองทำงานไม่ค่อยเก่งก็สามารถที่จะ ฝึกซ้อมได้เรียนรู้ได้นี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยเพราะเมื่อก่อนก็ไม่ได้มาเป็นนวดอย่างเดียวเมื่อก่อนทำงานเป็นครูนะคะ ไม่ได้ทำงานนวดมาเรียนนวดแล้วก็เราเรียนรู้แล้วศึกษาตั้งใจกับมันทำกับมันให้เต็มที่ เราไม่เก่งเราก็ฝึกกับคนที่เก่ง พี่นวดให้ไหมคะหนูจะนวดให้พี่สอนหนูหน่อย ไม่มีใครว่าเลยโหยคนมันจะมานวดให้มีเหรอจะไม่อยากให้นวดอยากให้นวดจะตาย ตั้งใจทำงานนั่นแหละค่ะรับรองได้ว่าอนาคตที่มันจะหอมหวานอดทนสู้สู้กับมันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปีใหม่กบก็ขออวยพรแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ดู รายการของกบดู YouTube ที่กบทำ นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข นะคะร่างกายสุขภาพแข็งแรง อะไรที่มันร้ายๆก็ให้มันผ่านไปเริ่มต้นใหม่ นะคะทุกอย่างแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเสมอ ทุกครั้งทุกๆเรื่องเสมอนะคะยิ้มสู้กับมันเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะขอให้อะไรที่ร้ายๆผ่านไป นะคะให้มีกำลังใจที่ดีนะคะในวันปีใหม่ในวันที่ใหม่ๆได้รับสิ่งใหม่ๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ying Kob Lunla ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กบด้วยนะคะแล้วกบก็จะทำ YouTube สิ่งที่ดีๆในต่อๆไปนะคะให้กับน้องๆได้ดูให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าจะมีที่เที่ยวหรือว่าร้านค้าต่างๆอะไรเนี่ย อีกเยอะแยะมากมายนะคะกบจะลงเรื่อยๆนะคะจริงๆข้อมูลมีเยอะแยะเลยแต่ว่า งานเยอะมากช่วงนี้เลยต้อง หยุดเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกบจะลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะในงานที่กบได้ทำไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่อง Ying Kob Lunla นะจ๊ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ